มาตามกันโต้กรณีที่นักท่องเที่ยวสัญชาติอังกฤษนะครับตกเรือคายักสูญหายนะครับที่เขื่อนรัชประภาหรือว่าเขื่อนเชี่ยวหลานเมื่อไรแต่ว่านะครับวันเที่ยงนั่นเองครับ
อืม
โดยเรื่องนี้นะครับเมื่อไรแต่ว่าเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับได้รับแจ้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจมน้ำสูญหายบริเวณแพไกลส้นอยู่ในอ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภานะครับ ที่อำเภอบ้านตาคุ้นทางด้านของเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบเลยครับน้องยิงออม
ค่ะ
นะครับไปโดยเฉพาะทางด้านของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาซกนะครับสิบตำรวจโท กุลบนพลวันนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาซกเนี่ยประสานนักประดาน้ำประสานเทศบาลต่างๆเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือนะครับโดยเฉพาะนักประดาน้ำกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานสุราษฎร์ธานีก็นำอุปกรณ์นี้แหละครับรีบลงไปค้นหาช่วยเหลือนะครับน้องยิงออม
ค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้นค่ะทราบว่าอุทยานแห่งชาติเข้าซอกเนี่ยได้รับรายงานแรกเอ่อแรกตะวานี่ใช่ไหมตอนเก้าโมงเช้านะ จากนายสุพจน์จุยนาค่ะหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเข้าซอกที่ข้อซ่อเจ็ดไกรซ่อนว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติค่ะ ชื่อว่า
อืม
โกรริบาลานช่างฮามานอายุ ยี่สิบสี่ ปีสัญชาติอังกฤษค่ะ เข้ามากับไกด์นะคะมาเที่ยวนี่แหละแล้วก็ไปพายเรือคายักแล่นน้ำที่นี่เกิดพลัดตกน้ำสูญหายบริเวณคลองว่างค่ะ
อืม
ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนรัชประภานี่แหละค่ะ
อืม
ตรงนี้เห็นว่ามีระดับความลึกว่า สี่สิบ เมตรลงไปดูพี่เบาเกรียง
อืมนะครับเรื่องนี้เหมือนที่ท่านนายกบอกนะครับเราต้องให้ความดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวกันด้วยแต่ก็สาเบื้องต้นเนี่ยนักท่องเที่ยวก็ฝ่าฝืนนะลงไปพายเรือโดยไม่ได้ลงชื่อแล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนั่นคือการช่วยเหลือการค้นหานะครับโดยเฉพาะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติพนีเนี่ยภาพลักษณ์ของประเทศเป็นสิ่งสำคัญน้องยอม
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของกู้ภัยมูลนิธิกุศลสถานสุราษฎร์ธานีซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านของการประดาน้ำนะครับในพื้นที่ที่เขื่อนเนี่ยมาโดยตลอดเนี่ยนะครับก็วันนี้เนี่ยวางแผนบันพรื้บ้างแล้วก็เตรียมความพร้อมบันพรื้บ้างช่วงนี้เราไปตามข่าวเรื่องนี้กับคุณนิติศักดิ์บุญมานนท์นะครับหรือว่าพี่อ้นนะครับกู้ภัยหนึ่งศูนย์เก้านะครับหัวหน้ากู้ภัยสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับพี่อ้นครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเป่าเกี้ยงคุณอ่าคุณอ้อมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับพี่อ้นครับเล่าถึงสภาพพื้นที่ที่เกิดเหตุให้ฟังหน่อยด้วยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับจุดของแพไกรสอนแห่งนี้ครับ
เมื่อวานเนี่ยหลังจากเราได้รับแจ้งก็ส่งทีมของมูลนิธิกุศลศรัทธาในพื้นที่นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านตากขุนพนมเป็นนักประดาน้ำก็เข้าในพื้นที่ก่อน
อืม
นะครับ เพื่อจะรับคำสั่งท่านนายอำเภอ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เนื่องด้วยเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยขออภัยนะครับพอดีเสียงวิทยุดัง
ครับ
เมื่อวานก็ได้ส่งลงไปแล้วก็ลงไปดำในหนึ่งไดนะครับในความลึกที่ประมาณสัก เกินกว่า ยี่สิบ เมตร
ค่ะ
อืม
มองไม่เห็นละทัศนวิสัยเป็นศูนย์เลยไม่สามารถทำงานต่อได้
อืม อืม
อืม
ครับ แล้วก็
ค่ะ
อืม
ความลึกของน้ำตรงนั้นเนี่ยจุดที่เขามาร์กจุดไว้เนี่ยก็อยู่ประมาณความลึกประมาณสัก ท่านนายอำเภอเรียนแจ้งว่าประมาณ สี่สิบสอง เมตรแต่
ครับ
อืม
ในความลึกตรงนั้นถ้า ฟังจาก เจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรครับ
โอ
อื้ ม
ครับครับ
ครับ วันนี้วางแผนยังไงบ้างครับพี่ยงครับ
กว่าวันนี้ ตอนนี้เนื่องจากสภาพน้ำค่อนข้างที่จะลึกแล้วประกอบการในเขื่อนเนี่ยการดำน้ำค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงต้องใช้นักดำน้ำค่อนข้างที่จะเป็นขั้นสูงนิดนึงนะครับในการดำก็วันนี้ก็ได้รับ คำสั่งจากท่านนายอำเภอนะครับก็มีการตั้งเป็นสองศูนย์ศูนย์แรกก็คืออยู่กับที่อุทยาน
อืม
ก็คือเป็นศูนย์ลักษณะเป็น center เป็น command เพื่อที่จะประสานงานกับฝ่ายข้างในนะครับแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมดำน้ำเข้าค้นหาวันนี้เราได้ทีม มังกรชลบุรีนะครับ ทีมที่มังกรชลบุรีซึ่งเมื่อคืนเนี่ยประสานกันแล้วก็เดินทางมาให้เมื่อคืนของกำนันแมนนะครับเขาจะมีตัวเขาเรียก
อืม
อาร์ โอ วี หรือว่าโดรนใต้น้ำ
อ๋
ค่ะ
เขาก็จะโดรนใต้น้ำเนี่ยมาครับเป่าเกี้ยงคุณอ้อมครับก็
อ ครับ
ค่ะ
จะเอาโดรนใต้น้ำนี่มาตอนนี้มาถึงเรียบร้อยครับเรากำลังจะประชุมกันเพื่อจะวางแผนในการค้นหา
อืม ครับ
อืม
ทีนี้การค้นหาด้วยโดรนใต้น้ำเนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าสภาพใต้น้ำเหมือนกับโดรนบินบนบนบนอากาศนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็หาคนหายในเขาอะครับลักษณะเดียวกันครับ
อืม อืม
อื ม
มันก็ไม่ใช่ง่ายมันก็ไม่ใช่ง่ายมันเลยต้องอาศัยการตีสเกลการการชี้จุดที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำ
อืม อืม
ค่ะ
อ่า
ครับ
ตรงนี้ที่เราเป็นห่วงอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราเป็นห่วงเรื่องจุดครับเพราะว่าจากคำให้การของอ่านักท่องเที่ยวเพื่อนเขาที่สูญหายไปแล้วนั่นเนี่ยก็คือว่า
อืม
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าเขาไม่รู้ว่าเขาไปไกลแค่ไหนเขาพาย
อืมอืม
อืม
ออกไปไกลแค่ไหน
ไม่ทราบจุดที่แน่ชัด
อืม
เขาไม่รู้
ใช่ไหมคะพี่อ้น
ครับ
ใช่ใช่จุดมันอาจ
อืม
อืม
จะคลาดเคลื่อนครับทีเนี้ยผมคิดว่าในการค้นหามันก็คงจะใช้เวลา
อืมอืม
สักหน่อยในการค้นหาแต่ก็ภาวนาว่าให้ให้เจอจุดให้เร็วนะครับส่วนนักดำน้ำเนี่ยเรามีทีมครูสอนดำน้ำซึ่งเป็นทีมที่มาสอนไร้กาศ
อืม อืม อืม
นะครับของสุราษฎร์ธานีก็ไปร่วมกับนักดำน้ำของสุราษฎร์เนี่ยครับ
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็จะไปร่วมกันดำถ้าเจอพบเจอเป้าหมายที่ต้องสงสัยนะครับ
อืม
ครับนี่นี่คือแผนในวันนี้ครับ
ครับผมครับพี่
อืม
ก็ก็มีเท่านี้ครับแต่ทีนี้ขอต่อแผนในวันพรุ่งนี้เลยครับ
อ้นครับ ครับครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้สมมุติว่าเราค้นหาแล้วไม่เจอเราก็จะมีทีมเกาะเต่าก็คือจะมี อีวานแล้วก็มิโกะ
อืม
ซึ่งเป็น กู้ภัยเราแล้วก็เป็นเป็น นักดำน้ำเป็นครูสอนดำน้ำด้วย ที่ว่าไปดำถ้ำอ่ะครับที่เชียงรายอ่ะ
อืม ครับ อ่าถ้ำขุนน้ำนางนอนครับ
ครับ ก็ ครับขุนน้ำนางนอนก็เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยเขาก็จัดเตรียมอุปกรณ์มาเพื่อที่จะมาร่วม มาร่วมดำในวันพรุ่งนี้ครับ
ครับผมเอาแล้วครับ
อืม
ครับ
ก็เป็นความคืบหน้า
นี่คือ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณพี่อ้นมากนะครับเอาใจช่วยและก็เรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับพี่อ้นครับ
เป็นกำลังใจให้ค่ะพี่อ้น
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณนิติทักษ์บุญมานนท์นะครับพี่อ้นนะครับหัวหน้ากู้ภัยสุราษฎร์ธานีเนี่ยทำงานกันเป็นทีมแล้วก็ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญลงมาในการดำน้ำด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ไล่ทีมกันเลยทีเดียวผันพรื้ก็เอาใจช่วยนะคะให้พบร่างผู้เสียชีวิตโดยเร็วแล้วก็ดูแลตัวเองกันด้วยทีมขอนห้านะ
ครับ อืม ครับ